สวัสดีครับ เช้านี้ ที่หาดนพรัตน์ธาราในรอบ 20 ปีกลับมานะครับ กับเครื่องแบบจูบิลี่ทัวร์ คราวนั้นมายังไม่มีอาคารแบบนี้เลยนะครับ นี่ยังไม่มีแบบนี้ 20 ปีผ่านไปนะครับ ยังไม่8 โมง ไปไหนไม่ไกลอยู่แถวนี้นะ นี่นะครับ
ไปถ่ายปลาฉลาม
นำทริป
ไปถ่ายปลาฉลาม ตามอยู่
มีพยูนกับฉลามนะครับ หายไปพี่บอย กล้องอันนั้นนะ <laughs> มือถืออันนี้มันวิดีโอคลิป
ฮะ
เอาตรงป้ายเลยฉลาม มันย้อนแสงตรงนี้เนี่ย1 2 3เดี๋ยวนะมุมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้
เห็นไหมเห็นฉลามไหม
เห็นเดี๋ยวผมหลบพระอาทิตย์อยู่1 2 3โอเค
อ๋อฝั่งนู้น
หน้าป้ายอุทยาน
ไอ้จริงเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายมันอยู่ได้
นี่ครับ มองไปทางนู้นนี่1 2 3แชะเดี๋ยวขอหนึ่งส่วนนี่1 2 3โอเค วายขอลูก นี่ครับอุทยานแห่งชาติ วันนี้กลับมาเครื่องแบบจูบิลี่ทัวร์
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
โอเค
พี่อ่านเอาเปล่าเอาปลายูนด้วย
เอาฉลามมาอยู่ดิฉลามกับพยูนมันย้อนแสงนะ
นี่ฉลามด้วยยืนเข้าไปในซอก
เอาในซอกเลย
ยืนจริงเลยอ่ะ
โอเค
หนึ่งสอง เรียบร้อยครับผมไปห้องน้ำก่อน ไม่ได้
ระวังลื่นระวังลื่น ต้อง เพิ่ม ไปเฝ้าของออกมากันแล้ว คุณบอยเขาถ่ายพยูนนะฮะ เราก็ลืมปิดกล้องแล้วถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ ไปไหนมาครับ จะไปเที่ยวไหนกันครับ จะ <coughs> ไปเที่ยวไหนครับกลุ่มนี้ <coughs> อันนี้พี่ใส่ผมใส่เครื่องแบบของจูบิลี่ทัวร์ฮะ อดีตชื่อบริษัทจูบิลี่ทัวร์
ทานเยอะมาก
ชื่อเหมือนไอ้นี้เลย
<coughs> ก็มันเป็นปีเฉลิมฉลองจูบิลี่คือการเฉลิมฉลองในปี 2000 เป็นทางฝาผมเขาคือเขาเฉลิมฉลองปี 2000 ตอนนี้รอบนี้ปี 2025 ทุก 25 ปีทางคาทอลิกเราจะมีการฉลองจูบิลี่ ถือว่าผมกลับมาในรอบ 25 ปี จูบิลี่ทัวร์นะครับ หรือ ปีจูบิลี่ ปีแห่งการเฉลิมฉลอง โอเคนะครับ